สวัสดีฮะสวัสดีทุกท่านนะครับแม่อย่าเบียดกันนะแม่นะเพราะว่าที่นั่งมันไม่มี มันมีแต่ที่นอน เออ ยังไงก็อยู่กันจนเราเลิกนะแม่นะอย่าเพิ่งทิ้งผมไปไหนนะผมว้าเว่นะแม่นะ มาเล่นทุกทีเนี่ย แทบจะไม่ค่อยมีนะเนี่ยไม่เหมือนวันนี้เลยวันนี้เนี่ยวันนี้เนี่ย ก็ไม่ค่อยจะมีเหมือนกัน ผมเองฮะ ให้นามอยู่ว่าหลวงเหิม เป็นทหาร อยู่กับพระองค์ท่านเนี่ยมานาน แต่ก่อนที่จะมาเป็นทหารเนี่ยฉันเป็นเด็กวัดมาก่อน ลาหลวงตา เพื่อมาเป็นทหารทหารภายในเมือง เอ้ยพูดผิดพูดถูกแล้ววันนี้เอ้ยลืมใบอะไรหรือเปล่าวะกูเนี่ย มาเป็นทหารภายในเมือง พระองค์ท่านเนี่ยเห็นฝีมือเราเนี่ย ดี จึงแต่งตั้งและมียศถา แต่เดิมทีเนี่ย ฉันเนี่ยมีเมีย จะว่าเมียก็ไม่ถูก จะว่าแฟนก็ไม่ใช่ แต่เป็นคู่มั่นกันเธอให้นามว่าสร้อย ฉันนี่มีเพื่อนรักชื่อว่าไอ้เติม แต่ไอ้เติมเนี่ยมันหักหลังฉัน ในวันที่ฉันเนี่ยจะไปแต่งกับสร้อยมันพาสร้อยหนี แต่ก็ช่างเถอะ มันเป็นเรื่องของอดีตไปแล้วแต่ฉันเนี่ยก็ยังรักสร้อยและได้ติดตามหาสร้อยเป็นเวลามานานแต่วันนี้ได้ข่าวว่าพระองค์ท่าน ได้ตรัสสั่งให้เราขึ้นเฝ้าเป็นเวลาเก้าโมงเช้า ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไร หรือจะเลือกตั้งใหม่นะ ไม่แน่เหมือนกันนะ อ่ะฮะผมลิเกประชาธิปไตยฮะ วันนี้จะไปหาพระองค์ท่าน ดูซิว่าพระองค์ท่านเนี่ยจะมีอะไรหรือเปล่า เรียมเคยรำดูหรือมาทำใจน้อย โอมและกุสามาคอยเหลือคอยตั้งหลายนาที คู่อื่นเข้ามาหัวคำคู่ระโมไม่มีสาวใดวางแฟนขอเชิญเกี่ยวแขนกับผมหน่อยสิ อาเชิญมาด้านหน้าได้นะฮะลิเกฉีดยากันทุกคนแล้วนะจ๊ะแม่จ๋า แฟนเคยมีเดี๋ยวนี้เขามีแฟนใหม่ อมละขาดคู่ใจสาวใดไม่คิดผูกพันสะดอกก็แฟนผู้ใหญ่ เสื้อลายก็แฟนกำนันเสื้อแดงแฟนใครได้อมได้ไหมแม่ช่อ อันชัน
อโลสอง ท่านผู้ชมที่เคารพรักชานี้พาท่านมาพบกับ ดาวตลก พบกับดาวตลก กโนม ดอกดังมาแล้วจ้า ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่นะฮะใกล้จบปริญญาตรีแล้วนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
หมดอำเภอสตึกมีแค่นี้
มีแค่นี้แหละ
แกก็ไม่โทษเรียกกันมาหนอก ยังไงก็ดูให้มันจบเนอะไม่นานหรอกตีสี่ แกก็นอนดึงไปไรนอนแล้วก็ดูนอนแล้วก็ดู เมื่อวานนี่ไปเล่นอยู่นู่นนราธิวาส
ไป ไปเล่นลิเกนะ
ไปเก็บระเบิด อะไรนะ
นึกว่าไปเล่นลิเก
สวัสดีครับท่านที่มาดู พวกแกไม่มีบ้านอยู่หรือยังไง
นอ
พากันมานั่ง มองฉันนักกันทำไม มีเรื่องอะไรเล่านา พากันมานั่ง ขึ้นเป็นแถวแถว กินข้าวมาแล้ว หรือยัง ถ้ายังไม่กิน กลับไปกินกันก่อนก็ได้ ถ้า
นอ
ยังไม่กินกลับไปกินกันก่อนก็ได้ลิเกเลิกเมื่อไรค่อยมา
นี่ทำมาละจะเห็นบ่
เชื่อ ขอบคุณครับ ถ้ากล่าวนามตามท้องเรื่องผมเองก็มีชื่อแล้วว่าเจ้ากนกนามสกุลก็คูกิมิยะ นี่แหละทายาทนะเอง แกเอ้ยแกก็หัวเราะช่วยฉันเรื่องอะไร พากันไปนั่งแต่ไกลๆหัวลิเกกัดนี้ ฉีดวัคซีนหมดแล้ว เมื่อวานแกเอ้ยเล่นอยู่กลางทุ่งนาสนุกสนาน เล่นไปเล่นมาลิเก คนดูหัวเราะลิเกยังไงเยี่ยวไหล เยี่ยวไหลไปโดนรูปู ปูมันก็คิดว่าฝนตกมันออกมาหากินแล้ววะ มันก็ไปหนีบของคนดูเหรอ แกก็ร้องจะปูหนีบอีปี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 แกไหล โอ้ บะกันแต่บ้าน พอแต่ดึกๆไปแม่เอ้ยหนังมันก็มันมีหนังนะเมื่อวานมีหนังมีลิเกมีมวย พอดีคนก็มาดูลิเกดูมวยกันหมดหนังมันไม่มีคนดูท่านี่มันก็คิดได้เอ๊ะ มันเปิดหนังโป้ แม่เอ้ยลิเกก็ไม่มีคนดูแต่ดิพากันไปดูหมด มีชอบแรงนะลูก
โลก
ฮะ
แล้วมึงอ่ะทำไมไม่ห้ามเขา
จะห้ามยังไงกูก็ไปกับเขาไอ้ห่า มึงก็พูดไปเนาะ
ว้าว
อ่ะเดี๋ยวฟังเพลงเนาะแม่เนาะ อ่ะเดี๋ยวเอากระตรึงก่อนก็ได้เอาสลองไก่ก่อนเนาะโอ้